วิธีการทำตอนแรกนะครับ ให้เราเนี่ย duplicate layer ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมซ้อนทับกัน สอง อัน แล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ ทำซ้ำ layer แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเขียนว่า duplicate layer นะครับ กดขึ้นมานะครับ ทำอีก ทำเพิ่มอีก สอง อันนะครับ จะได้เป็นสี่ layer มาแบบนี้นะครับ ส่วนอันข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับ ผมทำเป็นฉากหลังนะครับ ผมเอามาเพิ่มมาเป็นฉากหลังนะฮะ ต่อมาครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ layer แรกนะครับ ให้เราเอาตัว เอฟเฟกต์มานะครับ ก็คือ เอฟเฟกต์ที่หนึ่ง ก็จะเป็นเข้ามาที่เมนูการบิดเบี้ยวหรือว่าทับ warp นะครับ การบิดเบี้ยวหรือ warp นั่นเองนะครับ เข้ามาที่อันแรก เลือก เอฟเฟกต์ Fractal Warp หรือว่าภาษาไทยก็จะเขียนว่า warp แบบ fractal นะครับ fractal ก็ได้นะครับ เข้ามากดพื้นฐานมาก่อนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คืออันแรกนะ อันแรกของเรา เอฟเฟกต์แรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้ทุกคนมาดูที่แกน y นะครับ ไม่เอาแกน x นะครับ Mark อันแรกแกน y นะครับ เลือกเป็นแกน y ให้ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ จุดเริ่มต้นจะเป็นศูนย์นะครับ mark ไปเลยนะครับ ก็คือศูนย์นะ อย่าลืมเลือก y นะครับ เราเลื่อนมาจุดสุดท้ายนะครับ แล้วเลื่อน y ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น แปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ประมาณอยู่ระหว่าง แปดร้อยถึงเก้าร้อย นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ แปดร้อยถึงเก้าร้อย นะ เกือบเกือบเก้าร้อยครับ อ่ะ แปดร้อยเก้าสิบ แล้วกันนะครับ เอาขอตีกลมๆนะครับ ต่อไปนะครับ parallax นะครับ parallax ตรงนี้นะครับ เริ่มต้น เริ่มต้นจะไม่เหมือน เหมือนกับอันแรกนะครับ parallax ตรงนี้จะเริ่มต้นที่ลบหนึ่งพันสามสิบแปด นะครับ สำหรับแกน y นะครับ กด mark ไปก่อนนะครับ กดที่แกน y แล้วก็กดเลื่อน มาฝั่งลบนะครับ มาฝั่งซ้าย หนึ่งพันสามสิบแปด นะครับ เลื่อนเลย เร็วๆหน่อยเลยนะครับ เร็วๆ สามสิบ กว่านะครับ เอา สามสิบ อ่า ประมาณ สามสิบ ส่วนจุดสิ้นสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอาสัก สี่ร้อย นะครับ ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย เป็นบวกนะ ไม่ใช่ลบนะ ให้มันมาถึง สี่ร้อย นะครับ อ่ะ เอาลบ สี่ร้อย แล้วกันนะครับ พูดผิด ลบ สี่ร้อย นะครับ ประมาณลบ สี่ร้อย อ่า ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้มา วูบวาบวูบวาบนะครับ <coughs> เอฟเฟกต์ต่อมานะครับ อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ขนาดตรงนี้เราจะปรับเป็นขนาด ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า นะครับ ห้าห้า หรือ หกสิบ ก็ได้อะเอา หกสิบ แล้วกันนะครับ ส่วนพื้นที่ในลวดลายนะครับ นี้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ รายละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ เพิ่มมาอีกนะ เพิ่มมาอีกจากเดิมจาก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มาเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ต่อไปนะครับ Octave นะครับ Octave นะครับ Octave นะครับ ส่วนตัวนี้ Octave นะครับ จะมาเป็น หก นะครับ ผมเลือกเป็น หก เลยนะครับ อ๋อไม่ใช่สิ เลือกเป็น สี่ นะครับ เลือกเป็น สี่ ก่อนนะฮะ ต่อไปเพิ่มเอฟเฟกต์ตัวใหม่เข้ามาครับ ก็จะเป็นตัวขอบนะครับ หรือว่าขอบเรืองแสง ลืมบอกไปนะครับ เอฟเฟกต์ใหม่เข้ามา เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ผมจะซื้อมานะครับ ผมซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เป็นตัวของแท้เลยนะครับ ที่ซื้อมาจาก อ่า แอป App Store นะครับ ซื้อมานะฮะ อ่ะ มาดูเอฟเฟกต์ต่อไปกันเลยนะครับ เอฟเฟกต์ต่อไปจะเป็นขอบนะครับ ขอบตัวนี้จะเป็นขอบเรืองแสงนะครับ อ่า เรืองแสง หรือว่า glow ที่เราใช้กันบ่อยๆนั่นเองนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ตั้งค่าแรกรัศมีครับ รัศมีเป็น หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด นะครับผม หรือว่าเราเอา หนึ่งร้อยหก เลยก็ได้นะครับ สวยเหมือนกันนะ อันที่สอง อัลฟาปรับเป็น ร้อย นะครับ ส่วนความแข็งตรงนี้จะเป็น ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ลดลงมา ส่วนสีตรงนี้ก็เราจะเอาสีอะไรนะครับ เราจะเอาสีอะไรมากกว่านะ ถ้าสมมุติเราจะเอาเป็นสี สีเหมือนไฟนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นสีฟ้าให้ดูแล้วกันนะครับ ชอบสีฟ้านะ สีฟ้าสวยดีนะครับ อ่ะ อันแรกนะครับ อ่ะ ทีนี้กด อ่ะ สามเหลี่ยมออกนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม เอฟเฟกต์เข้ามานะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกันนะ จะได้ง่าย เราจะได้เห็นภาพพร้อมกัน อ่า นี่เป็นสีส้มนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเพิ่ม เอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่า Blur นะครับ Zoom Blur นั่นเองนะครับ ก็คือเข้ามาที่ Blur แล้วก็มาที่ Zoom Blur นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นแบบ Blur แบบ Zoom นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ปรับอันแรก อันที่สอง อ่า อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เล่นเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะได้แสง เป็นเหมือนแสงออกมาแบบนี้ ออกมารอบตัวแบบนี้นะครับ จะได้ความสวยงาม ปรับมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อ่ะ ส่วนอันแรก อันแรกหมดไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้แบบนี้บ้างนะครับ ก็ลองตรวจสอบดู แล้วก็ play ย้อนหลังดูก็ได้นะครับ มันอาจจะเยอะหน่อยนะ อันต่อมาครับ layer ที่สองนะครับ ขอปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ layer ที่สองนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับ เอฟเฟกต์อะไรเอ่ยนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ warp แบบ fractal นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ fractal warp นะครับ กดเข้ามา มันก็จะเป็นเหมือนอันแรกเลยนะครับ แต่ทีนี้อันนี้จะเริ่มปรับแล้วนะครับ มาปรับที่ parallax นะครับ แกน y เหมือนเดิมนะครับ จากอันแรกนะครับ mark ไปก่อน อันแรกจะเป็นค่าเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ลากมาไว้ข้างหน้า ส่วนอีกอันนึงนะครับ ปรับเป็น ลบหนึ่งพันเจ็ดนะครับ หนึ่งพันเจ็ด ไม่ใช่หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดเฉยๆนะ อ่ะ หนึ่งพันสิบก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดก็ได้อะ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะครับ ยืดหยุ่นบ้างนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขนาด ขนาดตรงนี้เขาจะให้มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ แล้วก็ปรับไปนะครับ เอา สามสิบ ก็ได้นะครับ พอยืดหยุ่นบ้างนะ รายละเอียดนะครับ เป็น หนึ่งจุดสองสอง นะครับ เพิ่ม เพิ่มจากเดิมมาประมาณ ยี่สิบสอง นะ พื้นที่ว่างในลวดลายนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ไม่ต้องปรับนะครับ ไม่ ไม่ต้องปรับนะ Octave Octave ตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องปรับเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้กดสาม กดย้อนกลับมานะครับ เข้ามาที่ Effect เหมือนเดิมนะ กดตรงนี้ก็ได้ที่จริงนะ เรา เรากดสามเหลี่ยมตรง เอฟเฟกต์ เนี่ยนะฮะ ให้มันปิดขึ้นไปแล้วก็กดเพิ่ม เอฟเฟกต์ มาได้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ ต่อมาครับ จะเป็นขอบนะครับ ก็คือ เรื่องขอบเรืองแสงนะครับ หรือว่า glow นั่นเอง กดเข้ามา <coughs> อันแรกนะครับ ปรับเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะ ปรับตามเลยนะครับ ถ้าหากเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ คลิปนี้ก็ถือว่านานนะครับ ถ้าอยากให้มันออกมาดีนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อัลฟา อัลฟา ปรับเป็น หนึ่งร้อย อ่า ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ความแข็งตรงนี้ไม่ต้องปรับนะครับ ปรับเป็นศูนย์ก็ได้อะ ปรับเป็นศูนย์นะครับ ส่วนสีเราก็เลือกเป็นสีเดิมของเราที่เราเลือกไว้ก็คือสีส้มนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์ต่อมาครับ ก็คือ Gaussian Blur เข้ามาที่ Blur แล้วมาที่ Gaussian Blur นะครับ กดเข้ามา เป็นค่ามาตรฐาน ปรับตรงความเบลอนะครับ หรือว่าความแรงของมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เอาเท่านั้นพอนะ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อไปนะครับ กด กดตรงนี้นะครับ กดตรงสามเหลี่ยมที่มันชี้ลงมาเนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาอีกนะฮะ เพิ่มแสง แกมมาเข้ามานะครับ ก็คือตรงนี้ การเปิดรับแสงเราเปิดเป็น ศูนย์จุดห้าหก นะครับ อ่า ศูนย์จุดห้าหก แกมมานะครับ แกมมาเราเพิ่มเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสามห้า นะครับ อันนี้ก็ลดลงมาหน่อย ไม่ต้องเยอะนะครับ เยอะไปมันก็แสบตานะ ผมจะเอา สี่สิบ แล้วกันนะครับ ไม่เอาเป๊ะตามที่ได้ทำโน้ตไว้นะครับ ต่อไปนะครับ offset นะครับ offset ก็จะเป็น ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้หมดแล้วก็คือ layer ที่สองนะครับ ผมก็จะปิดไว้เหมือนกันนะฮะ ส่วน อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าแสงมันจะ ทำไมมันเป็นสีนี้ มันจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า อันนี้อะไรสุดท้าย Blur Gamma โอเคถูกแล้วนะครับ ทีนี้มาถึง layer ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับสำหรับการทำเอฟเฟกต์ไฟในครั้งนี้นะครับ กดมาที่ เอฟเฟกต์ ครับ เพิ่ม เอฟเฟกต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มตัว Gaussian Blur เข้ามานะครับ กด Blur แล้วกด Gaussian Blur เข้ามานะครับ ความแรงตรงนี้ปรับเป็น ศูนย์จุดสองเก้าห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ สองเก้าห้า สามร้อย ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เพิ่ม เอฟเฟกต์ ที่มีชื่อว่าการซ้อนทับไล่ระดับนะครับ หรือว่า Overlay นั่นเองนะครับ นี่ครับ Gradient Gradient Overlay นะครับ อันที่สองนะ กดเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ ปรับสีข้างบนเป็นสีส้มนะครับ ปรับข้างล่างเป็นสีขาวนะครับ อ่า มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ย อ่า ปรับตามผมเลยนะครับ ปรับตามผมก่อนนะ มุมนะครับ ปรับเป็นศูนย์ offset ปรับเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ ส่วนขนาดนะครับ เราจะเพิ่ม เราจะไม่เพิ่มนะครับ อัลฟาเราก็ไม่เพิ่มนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่เพิ่ม เอาเชิงอะไรเนี่ยเราก็ไม่เพิ่ม ส่วนโหมดก็เป็นโหมดปกตินะครับ ต่อไปเพิ่มเอฟเฟกต์ฮะ ต่อไปเป็นแกมมานะครับ แกมมาเข้ามานะครับ อันแรกเพิ่มสุดสูงสุดมันจะได้แบบนี้นะครับ offset แกมมาก่อน ลืมปรับแกมมานะครับ ลดลงมานิดนึงนะครับ เป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ดแปดเจ็ดห้า แปดเก้าห้า ก็ได้นะครับ แปดเก้าห้า ละกันนะครับ สวยดี offset ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็กดปิดออกมา แล้วก็เพิ่ม นี่ครับ ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้นะ การเข้าไปที่ เอฟเฟกต์ ตรงนี้ แล้วก็มาที่ Turbulent Display นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็การกระจัดความปั่นป่วนนะครับ กดเข้ามา เอฟเฟกต์ พวกนี้ถ้า iPhone เนี่ย ถ้าเป็น iPhone นะ ถ้าไม่ซื้อนี่ไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะ วิธีการปรับนะครับ Parallax อันแรกนะครับ มาที่แกน Y เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น เอามาก่อน ปรับเป็น สอง สองร้อยสิบสอง นะครับ สองร้อยสิบสอง อ่า ประมาณนี้ สำหรับท้ายสุดปรับเป็นหนึ่งฮะ อ่า ปรับเป็นหนึ่ง ต่อมา offset ครับ offset แกน Y เหมือนเดิมฮะ offset ตรงนี้ปรับเป็น ห้าร้อย นะครับ อาจจะเยอะหน่อยนะ อ่า ห้าร้อย นะครับ เอาประมาณ ห้าร้อย ละกัน กด mark ไปหนึ่งที ลากมาไว้ด้านหน้านะครับ กด mark กด กด อ่า ตรงที่ mark เนี่ยค้างไว้แล้วก็ดึงมาด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็ปรับเป็น สี่ หรือว่า หนึ่ง เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ปรับเป็นหนึ่งนะ เอาเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาหาย อ่า เอาเป็นหนึ่งแบบนี้ แล้วก็กด mark กดลากมาไว้ด้านหลัง ต่อไปครับ ความแรงนะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญเลยนะครับ ถ้าหากเราปรับความแรงไม่ได้ที่เนี่ย มันก็จะไม่สวยนะครับ เราต้องปรับลงมาข้างล่างนะครับ ให้มันเต็มตัวเข้าไว้นะครับ ปรับมา ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ นะครับ อ่า วิวัฒนาการนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องปรับนะครับ ส่วนการปรับขนาดนะครับ แกน x แกน y การยืดเนี่ยนะครับ อันแรกที่เป็นแกน x นะครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดสองสาม นะครับ อ่า เป็น ศูนย์จุดสองสาม แบบนี้ ส่วนแกน y นะครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เอาเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะ นี่เห็นไหมฮะ ออกมาแล้วนะครับ เป็นเปลวไฟเท่ๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ส่วนชีตนะครับ ตรงนี้เราไม่ปรับก็ได้นะ หรือว่าเราจะปรับก็ได้นะครับ ให้มันเบลอให้มันฟุ้งเฉยๆนะ ดูนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเราอยากให้มันหนาเราก็ไม่ต้องปรับนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ผมจะไม่ปรับแล้วกันนะครับ ส่วน Octave Octave ตัวนี้ไม่ต้องปรับเหมือนกันนะครับ Bias ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับนะ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็น Gamma นะครับ เพิ่มความสว่างให้มันอีกนะ อันแรกก็เป็น ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ หรือว่า ศูนย์ แล้วแต่เรานะครับ เอาประมาณไม่เกิน ห้าสิบ แล้วกันนะครับ จะได้สวยๆ Gamma เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนอันสุดท้าย Offset ก็เป็น ศูนย์ เสร็จแล้วนะครับ ดูนะ ความสวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเปิดหมดนะ ปกติมันก็จะมีแค่นี้นะครับ อ่ะ อันที่สอง layer ที่สาม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเรานะครับ ต่อไปอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ วิธีเปลี่ยนสีทำยังไงนะครับ เข้ามาที่ Effect ครับ เข้ามาที่ layer ที่สามก่อนนะ อันนี้จะไล่จากบนลงล่างนะครับ จะได้ง่ายหน่อย เข้ามาเปลี่ยนที่การซ้อนทับไล่ระดับนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตรงที่มันมีให้เลือกสีนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ เปลี่ยนตรงที่มีสีเท่านั้นนะครับ เลือกอันแรกไป สมมติผมอยากได้สีฟ้านะครับ ผมก็เลือกสีฟ้า ข้างล่างเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปอันที่สองครับ อันที่สองก็ตรงเรืองแสงนะครับ ที่เป็นเส้นขอบ เลือกเป็นสีฟ้าเช่นกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่มันเรืองแสงนะครับ เหมือนกันนะครับ ปรับเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ได้สีฟ้าละนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วที่เหลือเราก็ Export ไปแบบปกตินะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอ ผมคิดว่าน่าจะนานเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็จะพยายามจะสอนให้นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามหรือว่าการรับชมทุกๆคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ